โอ้ เบรกต่อไปนี้ พระเอกร้องไห้ พระเอกบู พิษธนพลบูมาเห็นไหมครับสุดยอด แต่เบรกต่อไปนี้เตรียมผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาให้กับพระเอกพีททองเจือหรือธนพลทองเจือครับดราม่ามาก
ยังคงเป็นปกติอยู่นะครับยังไม่มีสัญญาณธงเหลืองครับ เสียหลักไปเองและเสียหายไปเองครับเอกสิทธิ์เกรียงโกมล รูนิดเดียวเองครับแกพยายามไป อาจจะเป็นจังหวะเดินคันเร่งพอดีพอเห็นช่องก็ขอหน่อย พีทมาครับขึ้นทางด้านขวา กำลังจะไล่แซงชวานวิทย์แล้วขึ้นไปแล้วครับ พีทธนพลทองเจือ แซงรถหมายเลข11ขึ้นมาครับรถของนิพนธ์คตศรี ก็ใช้จังหวะค่อยๆเก็บนะครับพีท ไม่ใจร้อนมากในช่วงสตาร์ทและรีสตาร์ท แล้วก็ทำได้ครับ ขยับอันดับขึ้นมาแซงนิพนธ์ แล้วก็มาไล่หลังเฉลิมพลแล้วครับ ขึ้นมาอันดับที่3แล้วครับพีทธนพลทองเจือ Mazda BT 50หมายเลข17คันนี้ เฉลิมพลหมายเลข13ครับต่อด้วยพีท แล้วก็มาเป็นวริศอ่อนระยับครับมือแรงอีกคนหนึ่งในรุ่นซุปเปอร์ปิกอัพวริศอ่อนระยับขึ้นมาหลังพีทก็อยู่อันดับ4แล้วนะครับ เอกลักษณ์ยังนำครับเฉลิมพลอันดับ2ธนพลอันดับ3วริศอันดับ4นิพนธ์อันดับ5โอ้ยแกว่งครับ หลังเฉลิมพลเองก็มีวริศอ่อนระยับติดสอยห้อยตามต่อมาแล้วแซงด้วยวริศแซงขึ้นมาครับอีกหนึ่งอันดับขึ้นมาอันดับ3เฉลิมพลผลลูกอินตกลงไปอันดับ4ครับ พีทในภาพอันดับที่2หน้าที่ของพีทก็คือไล่เอกลักษณ์นาคเกิดแล้วครับตอนนี้ จะเป็น double แชมป์หรือไม่ที่บางแสนเมื่อวานชนะไปแล้ววันนี้มาไล่อยู่ในอันดับ2ข้างหน้าห่างอยู่ประมาณ4วินาทีเป็นเอกลักษณ์นาคเกิดผู้นำครับ ชวานวิทย์นั้นวิ่งเข้า pit นะครับเมื่อสักครู่นี้รถมีปัญหาครับตอนนี้ขยับมาวิ่งต่อแล้วครับชวานวิทย์วาปีสิทธิพันธ์ สตาร์ทจากตำแหน่ง pole รถมีปัญหาไปกระทบกระแทกกับเอกสิทธิ์เกรียงโกมลด้วยครับ ก็ทำให้เป็นปัญหาต้องเข้า pit แต่ตอนนี้ออกมาวิ่งแล้ว ไล่รอบกลับอยู่ครับ ประชิดติดก็มาแล้วครับพีธนพลทองเจือ ห่างอยู่ไม่ถึง2วินาทีครับ ติดเข้ามาเรื่อยๆครับ เอาละครับอยู่ในวินาทีเดียวกันแล้วครับ ไล่ติดหลังแล้ว หาจังหวะอย่างเดียวครับที่จะแซงเอกลักษณ์นาคเกิด เอกลักษณ์นาคเกิดร้อนหลังแล้วครับตอนนี้ โดนพีทหายใจรดต้นคอ หนีเดี๋ยวพลาดนะครับเอกลักษณ์ มีโอกาสหมุนนะครับ ติดท้ายแล้วครับพีท เดี๋ยวดูยูเทิร์นครับท่านผู้ชม ขึ้นขวามาแล้วตัดเข้าในครับแน่นอน มาไม่ถึงครับโดนบังซะก่อน จังหวะแบบนี้พีทคล่องครับจังหวะที่จะตัดเข้าในในโค้งยูเทิร์นไม่เป็นไรยังมีจุดอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตรงกว้างๆเมื่อโผล่ตรงนี้ ดูติดหลังครับ แล้วตัดลายมาทางขวา ขึ้นมาประกบครึ่งคัน เต็มคันแล้วแซงครับทางตรงด้านหน้าพีทขยับขึ้นมาเป็นผู้นำครับท่านผู้ชม ธนพลทองเจือมาสด้า BT 50หมายเลข17นักแข่งจากทีม Parker Innovation Motorsport กลับมานำใหม่ครับ เมื่อวานเป็นแชมป์ชนะไป1 race ใน race ที่ 7 วันนี้กลับมานำและกำลังจะเป็นแชมป์ ในรอบที่เหลืออีกประมาณ 9 รอบ อันดับ 2 เป็นเอกลักษณ์หน้าเกิดนะครับซึ่งกำลังจะโดนวริศอ่อนระยับไล่ติดหลังเข้ามาแล้วครับ วริศอยู่ในจอภาพนะครับ หน้าดำแลบข้างล่างน้ำเงินครับอันดับ 3ก็ยังถือว่ารักษาระยะได้ดีนะครับกับการที่อยู่ในอันดับที่ 2 ของเอกลักษณ์หน้าเกิดเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้วริศอ่อนระยับยังไล่เข้ามาไม่ติดหลังเท่าไหร่ครับ เอาละครับเริ่มขยับแล้วครับวริศอ่อนระยับ เริ่มติดเอกลักษณ์หน้าเกิดขึ้นมาแล้วครับ ในขณะที่พีทธนพลก็เริ่มยืดห่างจากเอกลักษณ์หน้าเกิดอันดับ 2 ในช่วงวิ่งเลียบทะเลแหลมแท่นนั้นวริศอ่อนระยับทำได้ดีนะครับดูดติดหลังเอกลักษณ์หน้าเกิดเข้ามาครับ เอกลักษณ์พยายามประกบลายในเอาไว้ครับรักษาพื้นที่ ก็ทำให้วริศอ่อนระยับต้องใช้พื้นที่กว้างกว่านะครับ เอาละครับขึ้นทางตรงด้านหน้า วริศเดินคันเร่งตีคู่ขึ้นมาครับแล้วคงจะไม่เป็นเรื่องยากเท่าไหร่วริศอ่อนระยับแซงขึ้นมาอันดับ2ครับท่านผู้ชมเอกลักษณ์หน้าเกิดตกลงไปอันดับที่3อันดับเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบนี้เอกลักษณ์หน้าเกิดตกไปอันดับ3วริศหมายเลข99ขึ้นมาอันดับ2ห่างออกมาแล้วครับสำหรับเอกลักษณ์หน้าเกิดที่ตกมาอันดับ3ห่างออกไปจากวริศอ่อนระยับอันดับ2แล้ววริศอ่อนระยับก็กำลังขึ้นไปไล่นอกรอบพิสิทธิ์เนตรเดชาธนาสิทธิ์ครับนอกเรียบร้อยครับสัญญาณธงสีฟ้าโบกสะบัดให้เห็น พิสิทธิ์ต้องรู้ครับว่ามีรถแข่งอีกคันหนึ่งเพราะว่ากรรมการยังไม่ลดธงฟ้านะครับ รถแข่งอีกคันหนึ่งหมายความว่าเอกลักษณ์หน้าเกิดกำลังจะแซงเขาครับตรงนี้ แซงเรียบร้อยครับ สำหรับเอกลักษณ์หน้าเกิดแซงนอกรอบพิสิทธิ์เนตรเดชาธนาสิทธิ์ ผู้นำครับ พีทธนพลทองเจือ โอ้ หมายเลข99ครับท่านผู้ชม มาแรงจริงๆมาแรงจริงๆครับกลับกลายเป็นวริศอ่อนระยับแซงพีทธนพลขึ้นมาแล้วครับ ความเร็วของพีทตกลงและรถมีปัญหามีควันออกมาครับท่านผู้ชมครับ ควันรถหมายเลข17 Mazda BT50 ควันมากขึ้นครับแล้วดูเหมือนว่าจะหมดแรงแล้วครับท่านผู้ชมครับ พีทกำลังพยายามนำรถกลับมาครับแต่ปัญหาก็คือไอน้ำมันจะมีมากขึ้นนะครับ ไอน้ำมันจากรถหมายเลข17ของพีทธนพลจะมีมากขึ้นครับตอนนี้ต้องจอดแล้วครับ78พิสิทธิ์เนตรเดชาธนาสิทธิ์ที่โดนแซงนอกรอบ แซงกลับครับสัญญาณธงขาวหมายถึงเตือนนักแข่งให้รู้ว่ามีรถแข่งที่ช้ามากๆวิ่งอยู่ในแทร็ก ไม่ควรจะวิ่งต่อแล้วครับไอน้ำมันเยอะเหลือเกินครับพีท มีไฟด้วยครับ มีไฟลุกอยู่ในห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชม ด้วยสายตาอันว่องไวของผมเห็นเปลวเพลิงอยู่ในฝากระโปรงครับ ทางมุมด้านหน้าซ้ายของรถ พีทไม่รู้ตัวแน่ครับเพราะว่าควันอาจจะนึกว่าเป็นควันที่เกิดจากระบบเกียร์ระบบ ต่างๆของตัวรถแต่ผมเห็นเปลวเพลิงครับ กรรมการคงจะเรียกจอดนะครับพีท ในขณะที่นำอยู่เสียอันดับไปและทำให้คันนี้เป็นผู้นำคนใหม่นั่นแหละครับ จอดแล้วเพลิงลุกเต็มที่เลยครับกรรมการมาถึงทันที
ว้าว มากินของที่เมืองไทยแล้วจากไซบีเรีย มันหนาวนักใช่ไหมนี่ โอ้โห ผู้ชมครับ เห็นไหม พระเอกเศร้า เดี๋ยวตามดูต่อครับว่า ใครจะเป็นคนเก่งที่สุดในบางแสน นำเสนอความแรงโดย รถยนต์โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต TRD สีสัน ลวดลาย สไตล์ ตูสติ๊กเกอร์ชลบุรี